สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเนยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเนยมีเจ้าตัว Mitsubishi Triton ค่ะ 2.5 มารีวิวให้กับพี่ๆดู 2 คันนะคะ ไปดูคันแรกกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะเป็นน้องคันสีดำคันนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวแคปนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 459,900 ผ่อน 8,000 กว่าบาทนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เขาจะมาในปี 2021 เลยนะคะ เป็นรถที่สีดำทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะคะ ล้อแม็กค่ะเบ้ามือจับด้านหน้าด้านหลังนะคะ ได้สีดำแบบนี้ไปทั้งหมดเลยพร้อมกับกระจกปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ คันต่อมาค่ะ จะเป็นเจ้าน้องตัวขาวคันนี้นะคะ ตัวเนี้ยน้องจะเป็นตัว 4 ประตูนะคะ ลงแม็กมาให้แล้วค่ะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ฟังก์ชันข้างในครบครันอีกเช่นเดิมนะคะ พร้อมกับมีค้ำหลบป้ายด้านหลังมาให้กับลูกค้าของเราแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยราคาเปิดตัวที่ 539,900 บาทนะคะ จัดทรงลงแม็กได้รถสวยๆอย่างนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ แล้วก็ทั้งสองคันนี้มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแคบหรือว่าตัว4ประตูนะคะ ตัวแคบน้องก็จะขนของได้เยอะกว่า ส่วนตัว4ประตูเนี่ยข้างในน้องจะกว้างนั่งได้สบายมากกว่านะคะ ใครที่ชอบนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะทุกแพลตฟอร์มที่ Mario Motor นะคะ หรือเบอร์ 09256299 นะคะ ทางเรามีการรับประกัน 10 ปี 100,000 กิโลให้กับลูกค้าของเราทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดส่งฟรี 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวไงวันนี้น้องเนยก็ต้องขออนุญาตลาพี่ทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ